ประกันไม่จ่ายถ้าเราประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุครับเรามักจะได้ยินคำ3คำอยู่เสมอครับก็คือคำว่าประมาทหรือฝ่ายผิดนะครับอีกคำหนึ่งคือฝ่ายถูกและคำสุดท้ายคือประมาทร่วมหรือประมาททั้งคู่นั่นเองนะครับประมาทในภาษาทางการเราจะใช้คำว่าประมาทเลินเล่อประมาทเลินเล่อก็คือการกระทำใดๆของเราครับไม่ได้มีเจตนาที่ให้เกิดเหตุร้ายหรือว่าผลร้ายตามมาแต่เป็นการกระทำที่เราเนี่ยครับไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรเมื่อเทียบกับคนทั่วๆไปที่อยู่ในภาวะเดียวกันครับแบบนี้ครับบริษัทประกันภัยยังต้องให้ความคุ้มครองตามปกติอยู่เหมือนกันแต่เป็นฝ่ายผิดนะครับแต่วันนี้ครับจะพูดถึงคำว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงคือการกระทำใดๆก็แล้วแต่ครับที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะก่อให้เกิดผลร้ายหรือว่าความเสียหายตามมาแต่ว่าเป็นการกระทำที่เราหรือว่าคนทั่วๆไปครับสามารถคาดการคาดหมายล่วงหน้าได้เลยว่าถ้าเรายังทำแบบนี้ต่อไปอาจจะทำให้เกิดความเสียหายที่สูงหรือว่ามากตามมานั่นเองและถ้าเราได้ใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่งครับจะเป็นการป้องกันไม่ให้เหตุร้ายนั้นหรือความเสียหายนั้นเกิดขึ้นตามมาอย่างที่คาดหมายไว้แต่เราครับละเลยและไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตรงนั้นแบบนี้ครับก็คือความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงบริษัทประกันภัยไม่ต้องรับผิดชอบต่อเหตุที่เกิดขึ้นตามสัญญาใดๆครับตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 879 ครับได้ระบุไว้ว่าผู้รับประกันภัยไม่ต้องรับผิดชอบในเหตุแห่งวินาศภัยและเหตุอื่นๆที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งได้ระบุไว้ในสัญญาประกันภัยชัดเจนแล้วนะครับเพราะความทุจริตหรือว่าความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของผู้เอาประกันภัยหรือผู้รับประโยชน์นั่นเองครับเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นขอยกตัวอย่างแบบนี้ครับนายกอไก่กำลังขับรถเลียบชายหาดในขณะเดียวกันรู้สึกว่าอยากสูบบุหรี่ก็เลยหยุดรถริมชายหาดแล้วก็ลงจากรถยังไม่ได้ทำการดับเครื่องยนต์และไม่ได้ล็อกรถในขณะที่กำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างรถนั้นมองออกไปที่ริมชายหาดมองเห็นว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามก็เลยเดินออกห่างจากรถไปประมาณ 30-40 เมตรเป็นเวลาครู่เดียวหลังจากนั้นเดินกลับมาที่รถแต่กลับพบว่ารถได้หายไปจากจุดตรงนั้นแล้วก็คือถูกขโมยนั่นเองแบบนี้ครับก็มีฎีกาที่ศาลท่านได้ตัดสินไว้แล้วนะครับฎีกาที่ 13071/2558 นายกอไก่ครับจอดรถติดเครื่องบวกกับไม่ได้ล็อกประตูไว้แล้วเดินออกห่างจากตัวรถ 40 เมตรพฤติกรรมดังกล่าวเป็นพฤติกรรมที่จอดรถทิ้งไว้โดยไม่ใส่ใจและไม่สนใจว่าจะเกิดเหตุร้ายกับรถซึ่งเป็นทรัพย์สินของตัวเองหรือไม่ซึ่งวิญญูชนโดยทั่วไปพึงคิดได้ว่าการกระทำแบบนี้จะเอื้อให้ผู้ไม่หวังดีสามารถเอาทรัพย์สินที่เอาประกันภัยไว้นั้นได้โดยง่ายนับเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเมื่อรถหายเพราะว่าความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของผู้ประกันภัยคือนายกอไก่นะครับ แบบนี้ครับบริษัทประกันภัยก็ไม่ต้องรับผิดชอบกับการสูญหายของรถคันนี้ครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับผมขับรถไปจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อครับแล้วก็รีบไปทำธุระอาจจะเข้าห้องน้ำหรือว่าไปซื้อขนมก็แล้วแต่ด้วยความรีบครับลืมดับเครื่องแล้วก็ล็อกประตูผมทำธุระเสร็จแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งมาดูที่รถรถไม่อยู่แล้วก็คือถูกขโมยไปแบบนี้ก็เข้าข่ายลักษณะเดียวกับข้อเมื่อสักครู่นี้ครับเข้าข่ายในเรื่องของประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือต่อให้ผมดับเครื่องครับแต่ว่าผมลืมกุญแจไว้ในรถเลยโดยที่ไม่ได้ล็อกประตูแบบนี้ก็เข้าข่ายประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเหมือนกันเพราะมันเป็นการเอื้อให้โจรหรือขโมยนั้นสามารถขโมยรถนั้นได้ง่ายดายครับในทางกฎหมายครับเขามองว่าถ้าผมครับได้ใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่งอย่างน้อยเพื่อดับเครื่องครับแล้วหยิบกุญแจไปต่อให้ผมไม่ได้ล็อกประตูรถไว้เนี่ยแบบนี้ครับยังไม่เข้าข่ายในส่วนของประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแต่จะเป็นแค่ในส่วนของประมาทเลินเล่อแบบธรรมดาที่ปุถุชนทั่วๆไปครับสามารถเกิดความประมาทลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังนะครับเมื่อไม่เข้าข่ายความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแบบนี้ประกันยังต้องคุ้มครองให้รถผมในกรณีที่รถหายนั้นอยู่ครับในทางกฎหมายครับมองว่าถ้าเกิดเราอยู่ใกล้รถในระยะที่เพียงพอสามารถที่จะป้องปรามไม่ให้โจรหรือขโมยหรือผู้ไม่หวังดีเนี่ยเข้ามาเปิดหรือลักขโมยรถได้เนี่ยรถก็จะไม่ถูกขโมยแบบนี้ครับก็คือการที่เราใช้ความระมัดระวังเพียงนิดหนึ่งรถหรือว่าทรัพย์สินที่เอาประกันภัยนั้นจะไม่ถูกลักขโมยหรือว่าเกิดความเสียหายนั่นเองครับการดูว่าความประมาทนั้นเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่เนี่ยอาจจะเปรียบเทียบได้กับวิญญูชนทั่วไปในสภาวะเดียวกันก็คือในภาวะเดียวกันนั้นถ้าคนทั่วๆไปนั้นอาจจะเกิดความประมาทเกิดขึ้นได้บ้างถ้าเกิดเราประมาทอย่างเขาบ้างเนี่ยก็เป็นความประมาทแบบธรรมดาที่ไม่ใช่ความประมาทร้ายแรงครับแบบนี้บริษัทประกันภัยก็ยังไม่สามารถปฏิเสธความคุ้มครองจากความประมาทแบบธรรมดาได้นะครับเช่นการขับรถฝ่าไฟแดงนั่นก็คือความประมาทเกิดขึ้นแล้วและการจอดรถดับเครื่องแล้วเอากุญแจไว้กับตัวตัวเดินออกไปนะครับแต่ว่าลืมล็อกประตูแบบนี้เป็นความประมาทแบบธรรมดาทั่วๆไปครับสุดท้ายนี้ครับอยากจะเน้นย้ำไว้แบบนี้ครับว่าการที่ความประมาทนั้นเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่จะอยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษาของศาลเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเพิ่มเติมกรณีที่เป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเช่นการเมาแล้วขับครับเอารถไปแข่งขันความเร็วเอารถไปใช้ในการปล้นชิงทรัพย์เสียบกุญแจทิ้งไว้ในรถแม้ว่าจะดับเครื่องแล้วหรือแม้กระทั่งการเอารถนั้นไปจอดในที่สุ่มเสี่ยงว่ามีโอกาสที่จะถูกขโมยถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยหรือกำลังมองหาเบี้ยประกันภัยที่ราคาถูกคุ้มครองดีเนี่ยสามารถติดต่อผมได้ที่ตามที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับใครที่กำลังมองหาประกันรถยนต์ที่เบี้ยถูกคุ้มครองดีแล้วก็ได้ส่วนลดทุกๆปีก็แนะนำว่าให้ไปซื้อกับแอปฟินประกันรถ เพียงแค่ใช้เบอร์โทรศัพท์ของคุณแค่อย่างเดียวเท่านั้น ไปลงทะเบียนผ่านลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้แล้วนะ และมั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่ลิงก์ call center แน่นอนครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม งานเสริม งานอิสระ รายได้แบบ passive income โดยที่ไม่ต้องขาย รายได้ต่อเดือนหลักหมื่นถึงหลักแสนทำได้จริงครับ ไม่ได้ขายฝัน คุณก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนนายหน้า ผ่านลิงก์ที่ผมแนบไว้แล้วข้างล่างนี้นะครับ ฟรีครับ ไม่มีเงื่อนไขผูกมัด ไม่ว่าจะสมัครแล้วจะส่งงานจะมีการซื้อเข้ามาหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกันสำหรับใครที่มีบัตรนายหน้าอยู่แล้ว สมัครเข้ามาเป็นทีมงานกับเราได้เลยผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนกัน ส่งงานกับฟินโบรกเกอร์ได้ค่าคอมสูงเทียบเท่ากับส่งงานตรง แล้วก็ขายง่ายผ่อนสบายสบาย เอาไว้ให้ลูกค้าได้เทียบเสนอให้ลูกค้าได้เลือก เข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ www.fin-insurtech.com